นี่นะคะเพื่อนๆ มีฝนตก ตอนนี้ฝนตกนะคะ แต่ ว่า
Ah, aber heute ist Markttag.
<laughs> ขายดอกไม้
Market.
อย่า ดูดอกไม้นะคะ ตรงนี้ วันนี้มีตลาดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน มีดอกไม้ นะคะ ดอกไม้สวยมากเลย นี่นะคะ สวย นี่นะคะ โอ้ยมันไม่มีแดดเพื่อนๆ ฝนตกนะคะ สามารถได้เอาร่มมาเนาะ พร้อมไปค่ะ โอเค เร็ว ถ้ามีอากาศหน่อยก็จะดีนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่นะคะ
Vielleicht hatten wir die am Tag an, vielleicht ist die dann irgendwann auch nass und schmutzig.
ตกนะคะเพื่อนๆฝนตกนะคะ เดี๋ยวสาจะให้ดูเนาะตรงนี้ นี่ ดอกไม้สวย ขายดอกไม้นะคะ โอ้วันนี้มีตลาดนัด นี่ค่ะก็จะเป็น โอเค
Wohin? Wohin?
อ๋อนี่ค่ะดอกไม้ อุ้ยดอกทิวลิปทิวลิป Tulpen Tulpen เนี่ย ดอก Tulpen นะคะ โอ้ที่เจชวน Guck mal
Mhm.
Alles schön
Alles schön.
เป็นดอกไม้โอ้โห ต้อนรับ Frühling Vielleicht willst du look wie kaufen hier oder Kobold? โอ้ย
Globus, oder? Was denn?
Sehr schön แบบนี้ Alles schön นี่ค่ะเพื่อน ตะเลิดตะเลิดดูตรงนี้ อันนี้จะเป็นโบสถ์นะคะ แต่เขาไม่เปิดให้คนเข้ามาเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว ว้าว sehr schön. Guck mal hier. Guck mal. อุ้ยสวยมากเลยเนี่ย โอ้โอ้ดูนก นกนี้สวย นกแสง Guck mal, guck mal. Guck mal, ดู นกเยอะนะคะ โอ้ยพันธุ์นี้น่าจะเป็นพันธุ์ผสมเนาะ อิสราเอลอันนี้ขายอะไร อ๋อ ทับทิมนะคะ ทับทิม ฝนตกนะ ก็ยังมีคน มาเดิน นี่จะขายหมูนะคะ นี่ขายผักไปดูผักกัน ไปดูผัก อ๋อ อันนี้สวยมากเลยอ่ะ เพื่อนๆ เสียดายมันไม่มีแดด นี่นะคะ อันนี้จะเป็นผักนะ ดู ไอเอาเยอะ
Willst du haben?
อือฮึมีคุก
Hier.
โอ้มีส้มด้วย นี่ค่ะ ส้มนะคะเนี่ย
Ein Geil.
พอดีแล้ว นี่คือไก่ไก่ตรงนี้น่ารัก เล็ก เคยซื้อนะเคยซื้อ แคลี โอเค นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นโบสถ์นะคะเพื่อน นี่เป็นโบสถ์เด้อ แต่ตอนนี้คือฝนตกนะ อันนี้ก็จะโอ้เขาควบคุมการซื้อนะ ซื้อได้ทีละคนนะ อันนี้ก็จะเป็นผัก นี่ค่ะ คือเข้าไปดูได้ทีละคน อันนี้จะเป็น ฝั่งนี้ก็จะเป็นผลไม้นะคะเพื่อน โอ้ นี่ค่ะ จะเป็นนี่เป็นผัก นะ โอ้เซทัน
Hm.
พวกเราหัว ยังเข้าแถวเข้าแถว นี่จะเป็นผักนะคะ
Sauerland?
เดี๋ยวนะ เห็นไหมเห็นไหมที่เป็นผักเนาะ โอ้ นั่งสั่งนั่งสั่ง อ๋ออันนี้ก็จะเข้าแถวนะคะนี่นะ เข้าแถวไปซื้อทีละคนนะคะ อ๋อ อันนี้จะมีพวกแครอทผักนะคะ ผักเมืองหนาวเนาะ สาพูดในแมสนะ มันจะเสียงจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โอ้นี่ค่ะเพื่อน นี่นะคะ โอ้นี่นี่นี่ นะ คนก็เข้าแถวกันเนาะ พวกเรา
Looking a little bit like Thailand, huh?
ฮะ
Looking a little bit like market in Thailand.
ยา โอ้เฮีย พวกมา พวกมานี่นะสมาร์เก็ต จะมีพวกขิงพวกอะไรขายนะคะ คนเยอะเหมือนกันเนาะ อันนี้ขายอะไรขายน้ำผึ้งนะคะ นี่ค่ะ ขายน้ำผึ้ง โอ้นี่ Guck mal hier.
Das hier.
Ja, oder?
Hm?
Noch was?
Das war's.
Dankeschön. Sind 3,70.
Ich hab so.
Ist gut.
Komm
Ja, danke schön. Schönen Tag noch.
mal hier.
Hm?
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ Ein bisschen schön.